ก่อนหน้านี้ทำงานเป็นบริษัทเนาะเอกชน เป็นบริษัทต่างชาติ เหมือนวัยทำงานหนูหนูทั่วทั่วไป แต่พอลูกเรียนจบแล้วสองคนเรียนจบหมดแล้ว ภาระไม่หนักแล้ว ถ้าจะให้อยู่อย่างแบบสมมุติว่าจะไม่มีผลไม้อะไรขาย เราก็มีกินอยู่ในสวนอยู่ตัวแล้ว สำหรับอันนี้ก็กลายเป็นอาชีพหลังเกษียณไป ซึ่งมีความสุขแล้วค่ะ อยู่ได้แล้วแล้วก็ช่วยสังคมช่วย ช่วยชุมชนตามกำลังที่มี สวนเอเดนออร์แกนิกส์ปากช่อง ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เราจะทำยังไงให้เพิ่มมูลค่าที่ดินของเรา ก็เริ่มมาศึกษาว่า เอ๊ะเราจะปลูกไม้ยืนต้นอะไรได้บ้าง ตอนแรกเลยเนี่ย มันไม่เชิงเป็นไม้ยืนต้น เราปลูกสวรส ปลูกแก้วมังกร ปลูกพริก ปลูกอะไรที่มันได้ เก็บเกี่ยวได้ในช่วงเวลาสั้นๆ ทีนี้ในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็มาคิดว่าเราจะปลูกต้นไม้อะไรยืนต้นที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ จะเป็นมะม่วง หรือจะเป็นทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย มันมีหลายคำถามอยู่ แรกเริ่มก็เลยคิดว่า เฮ้ยลองทุเรียนซิ เพราะเราชอบกินทุเรียน ถ้าเราปลูกแบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล่ะ ก็เลยเริ่มจริงจังว่าลองปลูกดูซื้อพันธุ์ทุเรียนจากนนท์มา จากปราจีนมา ลองผิดลองถูกกันมาค่ะ ปลูกแค่ประมาณร้อยสองร้อยต้น ปรากฏว่า ห้า ปีให้หลังเนี่ย ผลผลิตมันได้ทาน โอ้แล้วมันอร่อย เนื้อมันแห้ง ถึงแม้มันสุกมากมันก็เนื้อไม่แฉะ แล้วกลิ่นมันไม่แรง แล้วเนื้อมันเนียน เฮ้ย ปลูกเพิ่มดีกว่า ลองผิดลองถูกกันมาจนกระทั่งขยายพื้นที่เป็น หกสิบ ไร่นะปัจจุบัน แล้วก็ปลูกทุเรียนเป็นหลัก ต่อมาระหว่างทุเรียนเนี่ย เราก็จะคิดว่าจะมีต้นต้นอะไรที่มันเป็นไม้ยืนต้นที่เราไม่ต้องดูแลดี ดูแลมาก หมายความว่าเขาแข็งแรงพอก็คือมาจบที่อะโวคาโด ตอนนี้ก็คือเป็นเป็นสวนที่มีชื่อชื่อทางด้านทุเรียนและอะโวคาโดปลอดสารปากช่อง ที่เราเป็นสวนออร์แกนิกเพราะว่าถ้าเรารักษาสุขภาพและสุขภาพเราดี อย่างอื่นทุกอย่างจะดีหมดเลย ก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดเราปลูกผลไม้เราก็เรากินด้วย ลูกค้ากินด้วย ก็จะต้องสุขภาพดี เน้นสุขภาพเป็นหลักหมอนทองปากช่องเนี่ยเอาสวนพี่ก่อนเนาะด้วยความที่สวนมันเป็นออร์แกนิกและเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี เพราะฉะนั้นข้อด้อยของเขาก็คือต้นหนึ่งลูกเขาอาจจะไม่มาก พี่ก็พยายามคุมให้มันอยู่ที่ไม่เกิน สามสิบ ลูกต่อต้นสำหรับต้นที่สมบูรณ์แล้วนะคะ แล้วก็ลูกเขาอาจจะไม่สวย พูเขาอาจจะไม่เต่ง เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เคมีควบคุมอะไรกับมันเลย แต่ว่าลูกค้าและผู้บริโภคทุกคนเนี่ยเขาเข้าใจตรงนี้ว่าไม่สวยแต่ดีเหมือนขี้เหร่แต่แต่คุณภาพดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่ชอบทานกรอบนอกนุ่มในผิวข้างนอกเขาก็จะกรอบแต่ข้างในเขาจะมันแล้วก็มีความหวาน ถึงแม้ลูกที่สุกมากสำหรับคนชอบทานสุกเขาก็จะไม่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 แฉะเขาจะแห้ง เนียนละมุนลิ้นและกลิ่นไม่แรงสีไม่เข้มนี่คือลักษณะของทุเรียนปากช่องเท่าที่พี่สังเกตถ้าปีนี้ผลผลิตดีเยอะทุเรียนติดเยอะสวยงามอะโวคาโดติดดกทุกต้น ปีถัดไปต้นเขาจะพัก เขาเหมือนเขาจะแบบรอให้แข็งแรงก่อนปีถัดไปผลผลิตจะน้อยลงจะสลับกันปีต่อปีไปอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นเราไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าเราก็ต้องตัดหญ้าทุนเราก็จะต้องไปลงที่น้ำมันเครื่องตัดหญ้ารถไถ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนปุ๋ยเราก็ใช้ปุ๋ยช่วงที่ต้นจะต้องดูแลให้เขาแข็งแรงก่อนที่เขาออกลูกเนี่ยเราก็ใช้ปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยขี้ม้าปุ๋ยขี้แพะซึ่งละแวกเนี้ยเขาเลี้ยงเราก็ไปเหมือนเกื้อหนุนกันในแต่ละสวนแต่ละฟาร์มแต่พอช่วงที่ เขากำลังจะออกลูกช่วงหน้าหนาวเนี่ย ก่อนที่เขาจะออกดอกเราก็อาจจะเพิ่มปุ๋ยขี้ค้างคาวเพราะว่าจะ ช่วยในการเร่งดอกทุเรียนเนี่ยมันเป็นไม้ยืนต้นเนาะเวลาเราปลูกเนี่ยห้าปีขึ้นไปก็ถึงจะให้ลูกแล้วเจ็ดปีขึ้นไปก็ถึงจะให้ลูกที่สมบูรณ์ที่สวยที่อร่อยแรกเริ่มเดิมทีมันไม่ได้เป็นรายได้อะไรที่มันเป็นกอบเป็นกำละค่ะอยู่ได้แบ่งปันส่งตลาดทั้งทุเรียนและอะโวคาโดเนี่ยมันเป็นต้นไม้ยืนต้นที่ชอบน้ำแต่ไม่แฉะเขาต้องการน้ำตลอดอย่างเช่นถ้าถ้าช่วงฝนไม่ตกเนี่ยพี่จะต้องคอยรดน้ำอย่างอย่างน้อยนะอาทิตย์ละสองครั้ง น้ำ น้ำต้อง น้ำต้องถึงต้องพอแต่อย่าอย่าแฉะอย่ามากเกินไปส่วนเรื่องแมลงเรื่องเพลี้ยเนี่ย มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เคมีไล่หญ้าเราตัดเพลี้ยแมลงเราก็จะใช้น้ำส้มควันไม้ผสมน้ำฉีดพ่นมันอาจจะไม่ได้ฆ่าเพลี้ยตายทั้งหมดแต่ว่า ไล่เข้าไปได้บ้าง ปลูกต้นหม่อนเพื่อให้ยอดใบหม่อนอ่ะเขาล่อแมลงไปกินไปกินยอดเขาแทนที่จะมากินยอดทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยมาผสมผสานไปแบบลองต้องลองศึกษาแล้วก็เข้าใจกับวิธีธรรมชาติของมันจะเปิดสวนเนี่ยช่วงปลายพฤษภาถึงสิ้นสิงหา